ใช่
เฮ้ย
เฮ้ย
เพลงอะไรกันนะ
เปลี่ยนเปลี่ยน
เปลี่ยน อ่ะเปลี่ยนเพลง
ให้คุกกี้ทำไมกัน
อ่า เขา
สบาย
อ๋อเออเออเออมันง่ายขนาดนี้เลย
ใช่ก็จะแบบสะดวกสบายหรือว่าแบบว่าโมบายสมมติพี่สิงห์เนี้ยไปเที่ยวแล้วแบบไม่รู้เส้นทางโอ้ไปยังไงกันนะเราก็สามารถเปิด
ครับ
จี พี เอส ได้มันก็จะแบบสะดวกสบาย
ครับ คือพูดง่ายๆว่าเราจะยกหน้าจอมือถือของเรา
ใช่มาอยู่ตรง
ขึ้นไปอยู่บนจอ Apple CarPlay วิทยุของเรานะครับคือเชื่อมต่อได้เลยใครที่อยากจะเห็นเดี๋ยวไปดูได้อ่า
หน้าจอวิทยุ ใช่ค่ะ ใช่แล้วก็ยังมียังไม่จบนะคะ
ครับ
มีข้างหลังรถนะคะจะมีช่องเสียบสาย
อ่า
ยู เอส บี มีทั้งหมดสองตำแหน่งเลยนะคะแล้วก็สามารถชาร์จ
ครับ
iPad ได้ด้วยค่ะ
ครับ
สุดยอดไม่ต้องกังวลว่าแบบเล่นแล้วแบบโทรศัพท์จะแบตหมดอะไรอย่างนี้ก็สามารถชาร์จได้ค่ะ
เออ หลายคนเนี่ยไปชาร์จบอกเมื่อก่อนชาร์จ iPad ไม่ค่อยเต็มไง
อ่า
เราเลยทำให้ใหม่เลยชาร์จ iPad ก็เต็มชาร์จ iPhone ก็เร็วเป็นแบบเป็นแบบ fast charge ไปเลยทีเดียว
ว้า วสุดยอดค่ะดีมาก
นะครับข้อดีนะครับผมของรถคันนี้นะฮะ